ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้อง เราอยู่ที่ในเมืองกรุงเดนฮาร์กนั่นเองค่ะ อยู่ที่ในเมืองกรุงเดนฮาร์กนั่นเองค่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมบรรยากาศในเมืองนะคะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ นี่ก็อยู่ใน แหล่งช้อปปิ้งนะคะ ยังเช้าอยู่ค่ะพี่น้อง คนอาจจะยังบ่ทันหลาย อันนี้ก็จะเป็นอำเภอนั่นเอง หรือภาษาฮอลแลนด์เรียกว่า Stadhuis นะคะ ก็สิพาพี่พาน้องย่างเข้าในเมือง ชมบรรยากาศ อำเภอ ส่ายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะ บรรยากาศในเมืองแล้วก็ตอนเช้าค่ะ รถสายนี้นะคะ สาย9นี้ก็ไปถึงทะเล แต่เราบ่ได้ไปทะเลดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสายแล้วนะคะ สิมีลงคลิปแหน่ บ่ได้ลงคลิปแหน่ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้องสปีดงาน เพราะว่าเวลาก็ เหลือน้อยถอยหลังลงไปแล้ว อยากกลับบ้านแล้วนะคะ ลดตั้ง70%พาพี่พาน้องมาย่างเลาะ เบิ่งนะคะ ส่วนมาก คนเพิ่นก็มักใช้จักรยานมากกว่านะคะ หนึ่งก็ ลดมลพิษ สองก็ไปมาสะดวกสบาย อันนี้ก็จะเป็นร้าน coffee shop ด้านข้างร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ กิจกรรม เมค เห็นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ บ่ว่าสิเป็นมอเตอร์ไซค์เอย จักรยานเอย จอดเต็มไปเลย ด้านข้างทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นโรงหนัง โรงละคร ก็ theater นั่นเองค่ะ ตึกใหญ่ๆ นี่ก็จะเป็นช่วงตรงไปหั้นก็สิมีร้านอาหารไทยเด้อค่ะพี่น้อง ร้านอาหารไทย เห็นบ่ ตึกร้างไร่ ตึกสูง เดี๋ยวนี้ทันสมัยมีตั้งแต่ตึกสูงสูง นี่นะคะก็จะเป็นโรงละครนะคะ เป็น theater ใหญ่ เพิ่งจะสร้างแล้วใหม่ๆ พาพี่พาน้อง มาเดินชมนะคะ ซ้าย นี่ก็จะเป็นแมคโดนัลด์นะคะ ร้านแม็ก อยู่ในเมืองใหญ่ เมือง เช้าๆนะคะ บรรยากาศดีแล้วก็ ขนาดอยู่ในเมืองยังไงคนก็กำลังเริ่ม ซวนซานซวนซานเฮ็ดงาน ก็ คันแม่นบ้านเราก็ส่ำอยู่กรุงเทพพู้นล่ะพี่น้อง เช้ามาปุ๊บ ก็ ออกไปทำมาหากิน ดิ้นรนเพื่อปากท้องเนาะค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น ปกติสิมีร้านขายดอกไม้เด้อค่ะอยู่แถวๆนี้ งามงาม นี่ก็เป็นร้านพวก ร้านกาแฟ คันนี้นะคะพี่น้องอยู่สถานีรถไฟ เดนฮาร์กนั่นเองเดนฮาร์กสเคฟนิง แม่นอยู่ค่ะเดนฮาร์กเซนทรึมนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่แม่นเดนฮาร์กสเคฟนิงถ้าสเคฟนิงนี่อยู่ตรงทะเล sorry นะคะพูดผิด เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่ง สวนสัตว์นิดหน่อยนะคะ บรรยากาศดี เมื่อกี้ได้ลบคลิปออกพี่น้อง เพราะว่าถ่ายไปติดคนมุสลิมเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นโบกผ้าอยู่เพิ่นก็บอกว่ามาฟ้าวเพิ่นว่า คุณผู้หญิงเธอต้องลบคลิปฉันออกนะเธอถ่ายคลิปติดฉันหรือเปล่า มาคุ้มลบคลิปอีกพี่น้องคือบ่แม่นเป็นวิชาชีพล้วงกระเป๋าข้อยแล้วบ่ข้อยระวังอยู่ เพราะว่าพวก คนต่างประเทศเนาะเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นมือไวบ่ หือ ล้วงกระเป๋าข้อยแล้วตีกันอยู่กลางเมืองแน่นอนค่ะ เว้าแล้วก็สิเช็กเบิ่งก่อน เออ ยังคือเก่าอยู่ โอ๊ย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสวนสัตว์เด้อบัดนี้ เห็นบ่มีอิหยังแหน่นี่ มีหงส์ มีกวางพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง มีกวางแล้วก็มีหงส์ เห็นไหมคะ เช้าๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ มาริเฟลนะคะ เป็นสถานที่กว้างขวาง บ้านเฮาก็สิส่ำสนามหลวงนี่ล่ะพี่น้องหนูว่า มันกว้างเนาะ สำหรับแบบว่าแล่นออกกำลังกาย ส่วนมาก แต่ว่าคันบ่ได้เฮ็ดงานหรือว่าวันหยุดอิหยังซี้ก็สิมาออกกำลังกายค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันกว้าง มันเป็นกลมๆ แล่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ก็ซั้นพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงค่ะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะพี่น้อง สิเดินทางไปเฮ็ดงานก่อน อยู่ดีมีแรงขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้จบเพียงส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบาย